เหตุที่คนบรรลุธรรมได้ช้าหรือว่าไม่บรรลุธรรม เนื่องจากคนเราเขาไม่ยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งภาษาพระเรียกว่าปัจจุบันธรรม อย่างเช่นทำการพลัดพรากจากคนรักจากของที่รัก เขาก็ไม่ยอมรับ เขาถือว่าเป็นทุกข์ เขาถือว่าดวงตก อย่างเช่นเขาเจ็บขาปวดขา เขาก็พยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไข เขาง่วง เขาก็ไม่อยากง่วง เขาเดือดเนื้อร้อนใจ เขาก็ไม่อยากเดือดเนื้อร้อนใจ เขามีความสุขได้ดังใจ เขาก็จะกอดความสุขนั้นไว้ เขาไม่เห็นว่าความสุขนั้นไม่เที่ยง มันเป็นจริงแค่ชั่วขณะเดียว เขาพยายามตามหาความเก่ง เขาพยายามตามหาความเหนือธรรมชาติ ซึ่งเขาไม่ทราบว่าธรรมจริงๆหรือการบรรลุธรรม คือทราบตามความเป็นจริงในชีวิตของเขาที่ดำรงอยู่ณขณะนั้นขณะนั้น และสภาพธรรมความเป็นจริงทั้งหมด มันก็เกิดขึ้นในขณะต่อขณะ มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปเสมอ การบรรลุธรรมธรรมไม่ใช่เป็นของที่มหัศจรรย์ แต่ธรรมชาติธรรมที่แท้จริง เป็นธรรมที่ปกติเรียบง่ายเป็นธรรมดา และมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แค่เขายอมรับในชีวิตประจำวันที่มันดำรงอยู่ทุกๆขณะ และทราบว่านั่นคือธรรม เขาอยู่กับความรู้สึกตัว แล้วเขาเห็นธรรมที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เช่นความหงุดหงิด ความไม่ได้ดังใจ ความโกรธ ความรู้สึกนึกคิดที่มันเป็นไปตามภาษาที่มากระทบ เรียนรู้ยอมรับมัน นั่นคือธรรมชาติ ยอมรับและเข้าใจมันอย่างที่มันเป็นโดยไม่ผลักไส อะไรอะไรเลย แล้วไม่อยู่ในความคิด ความคิดซึ่งสร้างภาพเป็นมายา มายาภาพตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ เป็นต้นตอแห่งความทุกข์การเกิดทั้งหมด อวิชชาตัวเนี้ยจะสร้างภาพในหัว แล้วก็หลงเป็นจริงเป็นจัง กอดความคิด แล้วทำตามความคิด การที่ไม่ยอมรับความเป็นจริง ซึ่งธรรมชาติในชีวิตเรามีอยู่แล้ว พยายามตามหาความเก่งความฉลาด ซึ่งพยายามที่จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม พยายามที่จะคุยกัน คุยกันในเรื่องความเก่งความเห็นและความฉลาด ซึ่งมันเป็นความหลงทั้งหมด ทำไมคุณถึงไม่บรรลุธรรมกัน เพราะคุณมองข้ามธรรม คุณพยายามตามหาความเก่งความฉลาด ความเก่งความฉลาด ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่จริงเป็นธรรมชาติที่คุณมองข้ามมัน คือความเรียบง่ายความเป็นปกติ และความเดือดเนื้อร้อนใจ ที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของคุณทุกๆวัน